ทัศนคติสุดปังโซเชียลแห่ชื่นชมหนุ่มกรรชัยยกให้เป็นคุณพ่อที่ไม่ควรมีคนเดียวในโลก สังคมไทยรูปแบบใหม่เปลี่ยนไปจากเก่าก่อนจากที่ไม่ค่อยมีคนสนใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของเด็กตอนนี้เริ่มมีกระแสหันมาดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดและถูกวิธีเพิ่มมากขึ้นกับกรณีหนึ่งจักรวาลนักดนตรีโปรดิวเซอร์ดนตรีผู้กำกับดนตรีนักเรียบเรียงเพลงชาวไทยเป็นที่รู้จักจากรายการ The Masked Singer และ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบที่หลายๆคนมองพฤติกรรมที่เจ้าตัวปฏิบัติต่อลูกสาวนั้นไม่เหมาะควรอย่างยิ่ง จึงถูกหยิบมาเป็นกระทู้พร้อมทั้งวิจารณ์กันเป็นวงกว้างทางโซเชียลทุกๆช่องทางและถึงแม้หนึ่งจักรวาลจะออกมาชี้แจงถึงเจตนาที่ดี มิได้คิดเกินไกลไปกว่าความรักลูกโดยยินดีปรับปรุงการแสดงออกต่อลูกสาวให้ระวังกว่าเดิมแต่ชาวเน็ตก็ยังคงไม่พอใจต่อเหตุผลในการเลี้ยงลูกของเจ้าตัวสักเท่าไหร่ โดยแนะนำว่าควรพาตัวเองและภรรยาไปพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกทางจะดีกว่า ล่าสุดหนุ่มกรรชัยในฐานะคุณพ่อที่มีลูกสาวเช่นเดียวกับหลายๆคนได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในมุมมองของตัวเองว่าอันนี้ผมขอพูดในมุมของผมต้องกราบขอโทษด้วยผมไม่เห็นด้วยครับต้องเข้าใจบริบทการเลี้ยงลูกแต่ละบ้านไม่เหมือนกันผมตอบได้ไม่เต็มปากมุมคุณหนึ่งว่าคิดอะไรแต่ผมไม่เคยทำแบบนี้ผมค่อนข้างสตริกมากๆผมไม่เคยอาบน้ำกับลูกสาวเลยตอนเด็กผมเคยอาบน้ำให้แก แต่พอลูกโตขึ้นมาผมจะมีระยะของผมมายูอาบน้ำแม่เขาต้องอาบให้ผมจะไม่เกี่ยวจะไปข้างนอกผมนั่งทำงานทำอะไรอยู่มายูวิ่งแก้ผ้ามาผมก็จะบอกลูกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกป๊าเป็นผู้ชายหนูต้องอาบน้ำห่มผ้าเช็ดตัวออกมาอันนี้ไม่เหมาะหนูเป็นผู้หญิง ส่วนเรื่องการโดนเนื้อโดนตัวลูกยอมรับว่าลูกจะให้เกาหลังให้เกาข้างในผมก็ล้วงไปเกาหลังให้แค่นั้นมีกอดหอมก่อนไปทำงานบางวันเขาก็มาจุ๊บปากผมแต่ผมจะสตริกถ้าผมเข้าห้องน้ำผมจะไม่ยืนฉี่มีสาเหตุสองอย่างคือหนึ่งไม่รู้กลัวล็อกหรือไม่ล็อกประตูแล้วลูกเปิดมาเจอผมยืนฉี่ไม่อยากให้ลูกสาวเห็นภาพนั้นและสองกลัวยืนฉี่แล้วกระเด็นไปเปิดโถแล้วลูกสาวจะมานั่งฉี่ผมก็เลยต้องนั่งฉี่ทุกวันนี้ผมเป็นผู้ชายที่นั่งฉี่ตอนนี้เริ่มติดไปนั่งฉี่ข้างนอกแล้วผมเข้าใจบริบทการรักลูกผมก็รักเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูกหมดแต่วิธีการแสดงออกแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกันไปเชื่อว่าคุณหนึ่งคงไม่ได้มีพฤติกรรมหรือมีเหตุจูงใจอยากไปล่วงละเมิดลูก แต่เรื่องบางเรื่อง เหมือนสีดำที่ติดอยู่ที่จมูกเรามองไม่เห็นเรารู้สึกโอเคเราหายใจสะดวกแต่คนอื่นเขาเห็นว่าจมูกคุณมีรอยสีดำเขาก็เตือนคุณคุณก็แค่เช็ดมันออกเท่านั้นเรื่องมันก็จะจบคุณหนึ่งต้องเอากลับไปพินิจพิจารณาเพราะตอนนี้มีเรื่องสิทธิของเด็กด้วยต้องหยุดในเรื่องการโดนเนื้อโดนตัวไม่เฉพาะผู้ชายผู้หญิงด้วยเด็กอึเองฉี่เองเราต้องเลิกพฤติกรรมไปล้างก้นเขาได้แล้ว แม้แต่เรื่องรูปถ่ายผมลงรูปลูกสาวผมต้องขออนุญาตลูกทุกครั้งถ้าเขาบอกลงได้ผมถึงเอาลงแม้รูปตอนเด็กๆเขาถอดเสื้อผมเอาสติกเกอร์ปิดนมไว้ผมจะไปถามเขาเขาไม่ชอบผมจะลบเขาโอเคก็ไม่เป็นไร เราต้องเคารพสิทธิกันเด็กไม่เข้าใจตรงนี้เราปลูกฝังเขาได้เขาก็จะเข้าใจสิทธิคนอื่นและสิทธิตัวเองแต่ถ้าเราไปจับก้น แล้วเราบอกไม่เป็นไรมันคือการแสดงความรักเด็กเขาอาจจะมีจินตนาการหรือมโนภาพของเขาต่อไปว่าสิ่งแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกมันมีเยอะแยะที่ต้องเรียนรู้ เมื่อก่อนผมพาลูกไปหาจิตแพทย์ผมโดนด่ายับว่ามึงนั่นแหละเป็นโรคจิตพาลูกไปทำไมผมพาไปเพื่อพัฒนาการลูกบางครั้งเด็กมีมุมของเขาที่เราคิดไม่ออกแต่หมอตอบได้ผมว่าเรื่องนี้ ลึกซึ้งละเอียดอ่อนส่วนเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตเดี๋ยวจะไปเข้าข่ายว่าเราปกป้องเด็กจากพ่อแต่จะกลายเป็นว่าเราไปทำร้ายเด็กทางอ้อมเด็กจะกลับไปมองว่าทำไมด่าพ่อเขาพ่อเขาเป็นคนเลวหรือเปล่าแต่พ่อกับเด็กกับแม่เขาคุยกันได้ในครอบครัวเขาเคลียร์กันได้แต่ต่อไปเด็กจะมีปัญหา เข้าสังคมไม่ได้เพราะสังคมไปด่าพ่อเขาเด็กจะกลายเป็นซึมเศร้าต้องระวังฝากทุกคนด้วยมุมผมถ้าพูดอะไรผิดไปขออภัยอย่ามาให้หนุ่มกรรชัยขึ้นเทรนแทนหนึ่งจักรวาลไม่เอานะมุมผมเราให้ฟังแบบนี้เพราะคนถามผมเยอะมากเมื่อคืนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนตีหนึ่งยังส่งเข้ามาเลยรู้สึกยังไงพ่อ ซึ่งจากสิ่งที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรดาวโรจน์แห่งปีได้ให้ทัศนคติเอาไว้ก็ทำให้ชาวทวิตเตอร์ออกมาชื่นชมในความคิดวิธีการเลี้ยงลูกของหนุ่มกรรชัยกันเป็นจำนวนมากโดยต่างบอกว่าหนุ่มกรรชัยไม่ควรมีคนเดียวในโลก